Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผม Ranger Token หรือว่า Ranger NFT นะครับเรียกได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับผมเป็นตัว ริโอนาร์ดภูเขาหรือว่าเราเรียกกันง่ายๆว่าตอไม้นั่นเองนะครับผมเจ้าตอไม้เก้าดาว max นะครับผม Ranger ธาตุมืดตัวนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าเฮ้ยวู เลือดห้าร้อยสิบห้าล้านนะครับโอ้โหแต่เดี๋ยวก่อนแร่ สองพัน ครับทุกคนก็บอกได้เลยว่าเลือดที่ทำได้ห้าร้อยสิบห้าล้านเนี่ยผมมาทำคอนเทนต์ให้ดูนะครับห้าร้อยสิบห้าล้านแต่ตอน พี วี พี จริงๆเนี่ยผมจะปรับเกียร์อีกทีนึงนะครับผมก็จะเหลือประมาณสามร้อยล้านนะทุกคนมาเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับผม พลังชีวิตตัวนี้นะครับยี่สิบเจ็ดล้านนะครับผมค่า max ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับผมเดิมๆค่า max ยี่สิบเจ็ดล้านเลยนะครับโอ้โหโคตรเยอะนะครับผมแล้วก็เป็น Ranger ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะเป็น Ranger ที่วิ่งเร็วนะครับมีความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับยืนจุดเก้าสิบครับผมยืนจุดเก้าสิบซึ่งถือว่าค่อนข้างยืนใกล้นะฮะ cooldown skill หนึ่งครับสิบสองวิ cooldown skill สองนะฮะเก้าวินาทีนะครับผมแร่เดิมๆเลย สองพันแปดร้อยหกสิบ นะครับผมถ้าเกิดเราไม่ใส่รถแร่เนี่ยแร่จะแบกถึง สองพันแปดร้อยหกสิบ นะโอ้โห Ranger พวกนี้เนี่ยเหมาะกับพวกระดับตำนานที่มีเกียร์เยอะๆนะครับผมประยุกต์ใช้ได้นั่นเองนะครับโอเคมาเรามาดู skill หนึ่งกันนะครับผม skill หนึ่งครับเลียวนาร์ดปิดโพรงเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะ skill นี้เป็น skill buff นั่นเองนะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิตนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มการต้านทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการหลบทักษะนะครับผมเพิ่มอัตราการหลบทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลา skill มันออกมาเนี่ยมันจะอยู่ได้สิบวินาทีนะครับผมแล้วก็กว้างสามร้อยห้าสิบจุดนะครับสำหรับ skill หนึ่งนะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับส่วน skill สองครับโตเร็วๆนะมันจะแปลงร่างเป็นต้นไม้นะครับผมมี damage สามสิบหกเท่าแล้วก็ยกเลิกฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับแล้วก็มียกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูด้วย skill นี้ cooldown อ่าเก้าวินะครับผมแล้วก็มีความกว้างสี่ร้อยห้าสิบจุดครับผมโอ้โห อย่างแจ่มอะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ตรงนี้นะ skill เก้าดาวเนี่ยคือเอาง่ายๆถ้าเกิดเลือกอ่าฟื้นพลังหรือว่าเฮือกสุดท้ายก็จะโอเคนะครับผมผมว่าน่าจะได้อยู่นะเออนะครับหรือว่าฟื้นพลังก็จะแจ่มแมวมากๆนะฮะเออส่วนความสามารถตัวนี้คือขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะแต่ก่อนดีมากๆนะความสามารถนี้นะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยติดแล้วนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือความสามารถลดความเสียหายของขีปนาวุธนะฮะซึ่งผมมองว่าเอออันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยจำเป็นเลยนะครับเออมันไม่ค่อยมีผลนะครับเอาง่ายๆฮะโอเคครับผมเรียบร้อยฮะมาเดี๋ยวเรา ไปลองยืนกันหน่อยแล้วกันนะครับเลือดห้าร้อยสิบห้าล้านเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมสำหรับเลือดที่เยอะขนาดเนี้ยผมจะลองเล่นด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วปล่อยตัวมันออกมาตัวเดียวนะครับตัวเดียวเลยนะครับผมท่านผู้ชมมา เรามาดูกันว่าตัวเดียวเนี่ยมันจะยืนได้นานขนาดไหนในด่านนี้เลือดห้าร้อยสิบห้าล้านซึ่งถ้าเกิดมันตายง่ายเนี่ยก็แสดงว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมัน มันมันไม่ค่อยดีนะครับผมซึ่งสถานะมันจะไม่ค่อยดีถ้าเกิดมันตายง่ายครับนี่ยืนนานอยู่นะไม่ตายฮะไม่ตายครับตัวเดียวครับตัวเดียวก็เสียวได้ครับเลือดห้าร้อยสิบห้าล้านยืนทั้งวันฮะแล้วถ้าเกิดเราปล่อยตัว damage มานี่เป็นไงถ้าเกิดเราปล่อยตัว damage มาแหละมันแทงให้แล้วเราจ่าย damage อยู่ข้างหลังจะเป็นยังไงครับบาวล็อกแป้มเข้าไปหนึ่งทีโอ้โห โอ้ซีซาร์กันเลยครับท่านผู้ชมหายเป็นแผงครับเรียบร้อยตายแล้วครับมายืนได้นานจัดๆเป็นนาทีเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหมาเดี๋ยวเราลองมาแบบปล่อยคู่กันเลยทีเดียวนะฮะนี่เป็นไง บล็อกกุญแจเรียบร้อยฮะล็อกกุญแจเรียบร้อยครับก็คือการ buff นะฮะล็อกกุญแจเรียบร้อยนะฮะโอ้โหครับสบายฮะผมบอกเลยโอ้โหแจ่มจัดๆนะฮะโอ้โหยืนเป็นนาทีเลยนะทุกคนยืนนานจัดๆเลยเลือดห้าร้อยสิบห้าล้านแต่จะแบกแล่นิดนึงนะ แบกแร่ยักษ์เยอะ <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับโอเคไปขอลองอีกรอบแบบปล่อยรัวๆนะมันจะหล่อเท่ขนาดไหนมันจะยืนแล้วมันจะแปลงเป็นต้นไม้ขนาดไหนนะทุกคนโอ้โหเลือดโคตรเยอะเลือดห้าร้อยสิบห้าล้านกันเลยแล้วครับท่านผู้ชมไปไปกันต่อเลยนะฮะมาเรามาดูกันนะฮะโอ้โหดีจัดดีจริงครับไปนี่ไปดูครับนี่ปล่อยตัวเร็วจัดครับเราได้รองเท้าของซันกิฟมาครับช่องท้ายฮะถือว่าดีสุดๆถือว่าดีสุดๆดูปั๊ม <laughs> damage อันน้อยนิด damage อันน้อยนิดนี่มันกว้าง สี่ร้อยห้าสิบจุดจุดจริงหรือเปล่าเนี่ยครับผมสำหรับ skill สองโอ้โหก็กว้างประมาณนี้นะประมาณนี้มา ก็ถือว่า อืม มันจะย้อนแย้งนิดนึงนะเออเราปล่อยตัวแท้งออกมาเห็นไหมยืนทนยืนนานครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่น พี วี พี เนี่ยเอาตัวบินมาเนี่ยโอ้ยแจ่มเลยนะครับเออมามาครับผมนี่ไปลูเดียสมาลูเดียสมามาลูเดียสมามีตัวแท้งให้แล้วจ่าย damage แจมๆสักหนึ่งดอกนี่เอาให้หายเกลี้ยงหมดเลยอ่ะได้ไหมโอ้ยบ้าอีกแล้วลูเดียส ปั๊มโอ้โห หายหมดแผงเลยครับผมท่านผู้ชม <laughs> มาบ่าวล็อกมาดิบ่าวล็อกมาดิบ่าวล็อกมาดิฮะท่านผู้ชมปั๊บปั๊ม โอ้ยหายหมดแผงเหมือนกันนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะมาครับจังหวะนี้ไปเดี๋ยวเราไปสามเก้าหกกันหน่อยอยากรู้ว่าตีบอสตีบอสนกอะตายหรือเปล่าครับในสามเก้าหกขอไปสักหนึ่งทีก่อนที่เราจะไป พี วี พี แบบขำๆจบการรีวิวนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมมาไป let's go ลีโอนาร์ดตอไม้ครับขอดูการเดินการวิ่งของมันหน่อยก็แล้วกันออกมาสักนิดนึงออกมาสักนิดนึงครับผมจังหวะเนออกมาแล้ววิ่งเลยครับวิ่งเลยวิ่งชนทันทีแล้วก็มาถึง buff กุญแจล็อกเสร็จแล้วก็ตีธรรมดาไปครับเราเน้นแทงเราไม่เน้นปล่อย damage อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เราทำเลือดมาห้าร้อยสิบห้าล้านครับในการรีวิวนะครับเออ ปั๊มโอ้โห ลูกกระจอกตายหมดนะครับผมแล้วก็เลือดเนี่ยนิดนึงเลือดกินไปนิดนึงเอาบ่าวล็อกมาจากไหนเนี่ยเอาใหม่อีกหนึ่งทีนะครับท่านผู้ชมมาไปฮะมาจังหวะนี้ครับผมลีโอนาร์ดตอไม้ครับผมตอไม้ธาตุธาตุมืดใช่ไหมตอไม้ธาตุมืดใช่ไหมเออไปทุกคนออกมาแล้ววิ่งเร็วจัดๆเลยนะครับวิ่งเร็วจัดๆเลยมาแล้วก็แทงครับผมมาถึงฟาดเลยฮะโอ้โหเรียบร้อยลูกกระจอกตายนะเลือดกินไปนิดเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นพึ่งพา damage ไม่ได้นะตัวนี้พึ่งพา damage ไม่ได้แต่เราพึ่งพาในการแทงครับผมนี่เป็นไง ลองดูดิว่ามันจะยืนสักประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูที่มันจะถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่าครับท่านผู้ชมมาโอเคยืนไป ยืนไป ปั๊มโอ้โหมี damage นิดหน่อยมี damage นิดหน่อยเออ damage นิดหน่อยโอ้โหแล้วก็คือเอเลนข้ามไปตีป้อมเฉย เอเลนโอ้แล้วก็ไม่ตายเลยนะไม่ตายเลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยโอ้ยนานอยู่นานอยู่เกือบหนึ่งนาทีนะเกือบหนึ่งนาทีนะเออโอเคเดี๋ยวเราไป พี วี พี กันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอปรับเกียร์ด้วยนะฮะท่านผู้ชมโอเคไปที่ พี วี พี ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ไปปรับเกียร์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรีไปก่อนเจอใครเฮ้ยคุณโจคุณโจคุณโจไม่เป็นไรผมแจกแต้มให้คุณโจดีไหม คุณโจผมแจกแต้มไปหนึ่งทีครับผมอ่ะคุณโจเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าขนาดไลท์น้องเจอผะเชอปางเนี่ยคุณโจก็ยังไปโผล่ให้เขาตีนะเออคุณโจนี่ไม่ธรรมดานะสมาชิกกิลของลุงเองนะครับผมเออไม่ธรรมดานะคุณโจเนี่ยเอออืมคนอะไรอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเจอกับมีตัวบินด้วยนะฮะ มาเรามาดูกันนะครับว่าเกม พี วี พี นะครับผมมันจะตึงหนืดขนาดไหนนะมันจะตึงหนืดขนาดไหนในเกม พี วี พี ของเรานะครับไปครับลุยเลยฮะท่านผู้ชมจังหวะนี้ไปป้าป้าป้ามาเลียวนาตอไม้ออกมาแล้วฮะตอนนี้ลุยครับผมลุยฮะจังหวะนี้เลียวนาตอไม้ออกมาวิ่งเร็วมากดูดิถึงนี่แล้วแป๊บเดียวครับมาคู่คู่นาฬิกาปู่เลยนะมาคู่เคียงกับนาฬิกาปู่เลยนะเคียงคู่และคู่เคียงเลยนะแต่ตอนนี้ตัวการบินของผมเนี่ยไม่ออกมาเลยครับเลียวนาตอไม้ออกมาก่อนออกมาเยอะเนี่ยมันเดินมาถึงตรงนี้แหละเดินดึกๆมาเลยครับผมเรียบร้อยครับนี่เห็นปะ เห็นปะเดินดึกๆๆมาครับทุกคนนี่ปุ๊บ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 วิ่งเร็วจัดเติมเกมได้ดีมากวิ่งเร็วจัดแล้วก็เติมเกมได้ดีมากครับถือว่าโอเคเลยนะฮะโอ้โห เจอทีมแบบนี้ก็สบายหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมสบายหวานเจี๊ยบเลยครับโอ้โห มา ไปกันอีกสักหนึ่งเกมนะครับจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเลือกทีมที่ผมพอจะตีได้กันแล้วกันนะครับเออมามีตัวบินเหมือนกันนะมีตัวบินเหมือนกันไปลุยครับผมเราใส่ทีมกันบินมาพอดีเลยครับผมจัดไปครับเกมสุดท้ายนะฮะโอ้โหลีโอนาร์ดตอไม้วิ่งเร็วจะจัดเลยนะครับดูดิโอ้โหวิ่งเร็วจริงวิ่งเร็วจริงครับผมท่านผู้ชมโอ้โหมา มาลุยลุย นี่ครับตัวบินเขาก็เร็วนะจัดจ้านนะจัดจ้านกันนะเออเห็นไหมตอไม้เราออกมายังตอไม้เราออกมานี่วิ่งเร็วปี๊ดปาดมากโอ้โหสุดยอดสุดยอดผมโคตรชอบในความวิ่งเร็วของมันเลยนะเออ ไปครับผมตัวกันบินเราทำโอ้โหมันปล่อยตัวเยอะจังวะโอ้โหตัวบินมันปล่อยตัวเยอะแต่ดูตอไม้ของเราตอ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 ไม้ของเราอยู่ไหนเนี่ยเออโอ้โหตัวเดี๋ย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 วเอ้า โอ้ my god โอ้ sorry เราโดนตีแตกนะครับโอเคครับท่านผู้ชมผมว่านะครับลีโอนาร์ดตอไม้เนี่ยก็พอเล่นได้นะครับผมสำหรับแรงตำนานนะครับแต่ถ้ากดคนที่เกียร์ไม่ถึงก็ผมว่าก็ไม่น่าจะเอามาเล่นนะครับผมส่วนเลือดห้าร้อยสิบห้าล้านนั่นคือคอนเทนต์นะครับเราทำได้ครับแต่ว่ามันจะเสียสมดุลหลายอย่างเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ